สวัสดีครับทุกคนอยู่ผม TOROXD TALE ก็วันนี้ก็ หายไปอย่างโคตรนานเลยครับ ผมก็หายไปนานแล้วก็ คือผมลืม อีเมล ช่องของผมนะครับผมเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่เนาะ เปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่ไปกี่เครื่องแล้วก็น่าจะ2เครื่องแล้วแหละ ตอนนี้ก็กู้ช่องมาอยู่ที่เดิมได้แล้วครับ วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตพวกตู้ปลาพวกสัตว์เลี้ยงผมที่ผมเลี้ยงอะไรมั่งแล้วก็ตอนนี้ผมมีเซิร์ฟสเก็ตแล้วนะครับ แล้วก็และสเก็ตบอร์ดตัวเก่าที่ผม อัดไปเมื่อก่อน กี่เดือนแล้วก็ไม่รู้ พังแล้ว <laughs> โดนสนิมกินพังแล้วครับโดนตักฝนตายไปแล้ว โอเคเดี๋ยวผมจะเข้าบ้านแล้วก็ให้ไปดูตู้ปลาตรงนั้นนะครับ นี่กล้องชัดกว่าเดิมเลย โอเคก็เข้ามาแล้วครับนี่คือตู้ปลา36นิ้วแล้วมีปลาออสการ์3ตัวอยู่ในนี้ ที่แม่งกินไม่เป็นเวลาเลยพวกนี้ กินได้ทุกอย่าง นี่คืออาหารปลานะครับนี่ อาหารปลา King Fish สำหรับปลาหมอนะครับมันออกซิเจนก็อยู่ตรงนี้นะนี่ ผมจะตัดภาพเข้าไปในบ้านกันเลยนะครับ โอเคก็เข้ามาในนี้ คืออัปเดตนะว่ามันมีปลาอะไรบ้างเมื่อก่อนก็มีปลาหมอมาลาวีนะ แต่มันตายไปแล้วอ่ะเอาลงบ่อปุ๊บโดดตายไปไหนไม่รู้ ส่วนนี้คือเจ้าปีเซียตัวเก่าของผมนะครับอันนี้ปีเซียใหม่ปีเซียทองนะเดี๋ยวซูมให้ดู น้องปีเซียทองเนาะ ซื้อมาตัว100 กว่าบาทไอตัวนี้ก็ตัวเริ่มโตแล้ว นี่คือออสการ์ที่อยู่ตู้นั้นนะครับแต่มันโดนพวกตัวใหญ่กัดไงก็เลยว่าต้องมาย้ายมาอยู่ตู้นี้ ส่วนตัวนี้ก็ตู้เดิมที่ผมเลี้ยงมาลาวีนะครับ ส่วนปลากัดก็ไม่รู้เหลือกี่ตัวแล้ว อันนี้ตู้เปล่าที่ไม่จำเป็นแล้วผมก็พับดาวกระจายไปเล่น นี่ไอ้เจ้าดุก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับหลับอย่างเดียว นี่ไอ้โค้ยก็อยู่ ปลากัดป่าก็อยู่แต่ไม่ค่อยล่าเริงเท่าไหร่ นี่ไอ้อีฮาร์ปมูน แล้วก็ไอ้ขาวไอ้ตัวเนี้ยเอานิ้วจ่อทีไรมันกลัวทุกที ดูนะ อ้าว ตื่นมาเนี่ย ฮัลโหล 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 ฮัลโหลไอ้ขาว ฮัลโหล โลโลโอโลกลัวไหมกลัวกลัวสิ ก็มีประมาณนี้ครับ นี่โทรศัพท์ใหม่ที่ผมซื้อนะครับ คือ เดี๋ยวให้ดูกล่องนะ รีดหมี 9T จากเสี่ยวหมี เสี่ยวหมี นะครับ นี่ ก็ผมก็เก็บอยู่แถวนี้มีอ c เซสซอรี่มากมาย อันนี้อาหารปลากัด ส่วนแมวก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ ไอ้ดินก็ทำหมันแล้วด้วย ทำหมันแล้วตัวอ้วนปักเลย ดูไข่มัน ไข่แฟบเลย ดูไข่แฟบเลยนี่ไง
誰かの声がする。誰かをずっと呼んでいる。
ไอตัวเนี้ยเอาแต่นอนอย่างเดียวนะครับ นี่
日の光が少しずつ空気を。
ชอบให้เกาพุง <laughs> เกาพุงเลย อ้วน หนักหนักไม่รู้5 โลยังไม่รู้ โอเค มันจะขึ้นมาข้างบนนะครับ นู่คุณมาสแมส ชื่อมาดนั่นแหละแต่ชื่อมาดแมสชื่อมันดูเท่ มา นี่ปะทู นี่คือเจ้าหมี เอาลองอื้อ มี ส่วนอีนางเพชรก็ไม่รู้ไปไหนก็น่าจะอยู่ข้างล่าง เดี๋ยวผมจะตัดภาพไปดูข้างล่างครับของข้างล่างผมเก็บกุสเก็ตบอร์ดไว้ใต้ อะไรไม่รู้จำไม่ได้ โอเคก็ลงมาแล้วนะนี่คือสเก็ตบอร์ดที่ผมเล่นขึ้น ramp หน้าบ้านนะครับ นี่ตัวนี้ ตรงนี้พังแล้วเนาะ คือล้อมันขึ้นสนิมไง ก็เลยต้องเก็บไว้เก็บ spare ไว้เอา เวลา truck ของตัวใหม่ตัวเนี้ย เวลา truck มันแบบ truck ไอ้ตัวเนี้ย จริงๆ truck ตัวนี้มันก็ไม่เสียหรอกเนี่ยล้อมีไฟด้วย ถ้าบอร์ดตัวนี้มันหักนะผมก็ใช้บอร์ดตัวนั้นแล้วเอา truck ไปใส่บอร์ดตัวนั้นก็ได้บอร์ดตัวใหม่เลย ส่วนเซิร์ฟสเก็ตก็อยู่ตรงนู้นนะครับปลายแหลมๆนั่น คือกุสเก็ตผมนะอาจจะดูเละๆหน่อยนะ ใช้ตีนเขี่ยวมา นี่เซิร์ฟสเก็ตของผมนี่ เซิร์ฟสเก็ตราคา1,300นะ นี่เลย เซิร์ฟสเก็ตกับสเก็ตบอร์ดมันจะต่างกันนะครับ มันจะต่างกันแบบสิ้นเชิงมากเลยเพราะ ซึ่งท่านผู้ชมดูโอ้ย โอ้ยโดนบอร์ดทับโอ้ยเจ็บนิ้ว นี่เห็น truck ตรงนี้ไหมครับนี่ truck ของเขามันจะแตกต่างกับสเก็ตบอร์ดนะครับสเก็ตบอร์ด truck ของเขาจะเป็นอย่างนั้นครับ นี่ เห็นไอ้อะไรนะไอ้ยางตรงเนี้ยมันจะหันไป ข้างหันไปไม่ตรงกันนะ อันนี้จะหันไปข้างหลัง อันนี้จะหันไปข้างหน้านะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันไปก๊อปคำพูดของเขามานะ ส่วนเซิร์ฟสเก็ตก็จะล้อใหญ่กว่าสเก็ตบอร์ดนะครับ ก็มีประมาณนี้แหละ แล้วก็ truck อ่อนเลี้ยวได้ดีนะครับ เปรียบเสมือนโต้คลื่นบนบกนะครับ โอเค เก็บ ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะ กู้ช่องเก่ามาได้แล้ว ดีใจสุดๆ ไปเลย